ก็เป็นช่วงจังหวะที่ เมฆหมอกกำลังไหลเข้ามาครับ สถานที่ณลานหินปุ่ม มากับ น้องหมูผู้นำทริปครั้งนี้
โอ้โหขาวแล้วทีนี้ โอ้
อยู่จังหวะหมอก
นั่นมัน พัดมาเห็นป่ะ เห็นป่ะ โอ้โห
หมู สุดยอดเลยว่ะ
ดูดิ
เนอะ
ไปมามุมนี้ดิ
เออ
โอ้โห
หมู สุดยอด
แฟนยืนแป๊บดิ จะถ่ายรูปให้ยืนอย่างเดียว หนึ่งสอง แป๊บนึง หนึ่งสอง โอเค อาริโออ่ะ
ใช่ พูดอะไรหน่อยบ้าง
ก็ได้ของฝาก
โอ้โห
จาก ลานหินปุ่ม
ไว้เป็นที่ระลึกเลยนะ เป็นวีรชนรุ่นสงครามก็เลยต้องเสียเลือดหน่อย <laughs>
กล้องมันเก็บไม่ได้เลยนะ
เก็บได้ ฮะ
ต้อง
อ๋อมันเก็บจังหวะที่เมฆไหลไม่ได้ใช่ไหม
วิดีโอ เราอยู่ตั้งแต่แดดร้อน หมอกมา เมื่อกี้มันไปอันนี้มาอีกแล้ว
ตื่นตาตื่นใจมากนะทริปนี้ บรรยายไม่ถูกมีทุก feel <laughs> ภาพนี้
แนะนำครับหน้าฝนต้องมา
นะ ท่องเที่ยวสะดุดตาจริงๆหน้าฝน
วันที่เรามาตอนนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สองวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่7วันที่7วันนี้วันที่7
วันนี้วันที่7
7
กันยา
กันยา
ลองดู ให้เห็นกันยาวๆ
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็ไม่เห็นอะไรละข้างล่างนี่เป็นวิว เป็นเหวเลยแหละ <laughs> ตอนนี้ถูกกลบหมดแล้วขาวไปหมดแล้ว
ไปนะครับ เดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
พัก เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
โอเคนะ เดี๋ยวเมมมันจะเต็มเดี๋ยวมันจะเซฟไม่ได้